สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาเดินทางไปจอยผ้าสต๊อกโกดังกันที่วัดสนนะจ๊ะ เริ่มจากแพลตินัมประตูน้ำ จากนั้นขึ้นทางด่วนจ้า ตรงไปเรื่อยๆเลย สามารถขึ้นทางด่วนได้ทุกที่นะ ตามป้ายไปทางดาวคะนอง ตรงไปเรื่อยๆเลย มาไม่ยากค่ะ ใครที่จะค้นหาแหล่ง ผ้ายืด ผ้าสต๊อก ที่วัดสนมีผ้าค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มีหลายร้านให้ดู แต่อย่างไรก็ดี อยากให้ทุกท่าน มาที่จอยผ้าสต๊อกโกดังก่อนนะจ๊ะ ผ้าเยอะมาก ตอนนี้ เราได้ลงจาก สะพานพระราม 9แล้วตรงไปหน่อย เราจะเห็นตึกกสิกรสำนักงานใหญ่อยู่ขวามือ แล้วค่อยลงเส้นสุขสวัสดิ์อีกทีหนึ่ง เห็นแล้วค่ะ ตึกกสิกร ตรงไปเลย เตรียมลงนะคะ ป้ายสุขสวัสดิ์จ้า ถ้าใครจะมา รถเมล์ก็สามารถมาได้ โดยที่นั่งสาย 140 เลี้ยวค่ะ เลี้ยวซ้ายปุ๊บ เลี้ยวขวาทันทีค่ะ